บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ แจ้งข่าวดีอัปเดตข้อมูลข่าวสารอีก 2 เดือนเท่านั้นนะคะ พี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้จะได้รับเงินสูงสุดถึง 2,000 บาท และที่สำคัญค่ะ ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินทุกคน ส่วนการจ่ายเงินจะเป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหน อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่อง และที่สำคัญค่ะ มาจริงจ่ายจริงแน่นอนตามตารางการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางเลยนะคะสำหรับปีงบประมาณ 2566 พี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินคนละ 1,000 บาทค่ะ โอนตรงอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 15 กันยายนค่ะ และไปโอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ 12 ตุลาคม อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆกันในช่อง มาจริงจ่ายจริงแน่นอน ติดตามอัปเดตกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านยังคงเกาะติดในส่วนของการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ 77 จังหวัดเหนืออีสานกลางใต้ ในกลุ่มพี่น้องประชาชนอสมและอสสทั่วประเทศนะคะแจ้งตารางการจ่ายเงินออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับปีงบประมาณ 2566 นะคะ จากทางกรมบัญชีกลาง และในส่วนของการจ่ายเงินจะได้รับอีกครั้งสำหรับค่าปฏิบัติการของเดือนสิงหาคม ว่าค่าปฏิบัติการค่าป่วยการนะคะของเดือนสิงหาคม 2566 นี้นะคะ ในวันที่ 15 กันยายน 2566 และในส่วนของปีงบประมาณสุดท้ายเลยนะคะ 2566 สำหรับค่าป่วยการของเดือนกันยายน 2566 สำหรับพี่น้องประชาชน ในกลุ่มอสม และอสส ทั่วประเทศจะได้รับอีกครั้งหนึ่ง วันที่ 12 ตุลาคม 2566 ค่ะ และหลังจากนี้นะคะได้เฮแน่นอนค่ะ หลังจากที่ครม.หรือว่ารัฐบาลชุดเก่า มีการประกาศนะคะ ในส่วนของไฟเขียวการอนุมัตินะคะ ในส่วนของไฟเขียว จากทางครม.เพิ่มวงเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม และอสส ทั่วประเทศนะคะ จาก 1,000 บาทเป็น 2,000 บาททุกคนทั่วหน้า ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินตามที่มติครม.รัฐบาลชุดเก่าอนุมัติไว้นะคะ ถึงจะเป็นรัฐบาลชุดไหนพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิม ซึ่งในส่วนของการปรับเพิ่มเงินเดือน 2,000 บาท ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 เป็นต้นไปเรียกว่าค่าป่วยการ หรือว่าการปฏิบัติงานเดือนตุลาคม 2566 ก็จะได้รับวงเงินในเดือนพฤศจิกายน 2566 เป็นต้นไป ร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม และอสส ทั่วประเทศกางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะ รับก่อน 1,000 บาทนะคะ 15 กันยายนนี้และ 12 ตุลาคมค่ะ ส่วน 2,000 บาทรับแน่นอนค่ะ การปฏิบัติงานเดือนตุลาคมจะไปรับในเดือนพฤศจิกายน 2566 เป็นปีงบประมาณ 2567 นั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ